สวัสดีพี่ๆค่ะ
ใน Facebook YouTube
ใน Facebook และ YouTube แล้วก็เพื่อนๆ เอสเธอร์กำลังหัดกินโดยใช้ช้อน มาม่าตื่นเต้นมาก
<laughs>
นี่
ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่ ใช้ช้อนไม่ใช่ <laughs>
หัดใช้ช้อน
ไม่ใช่ทางนั้น
เราจะป้อนเนาะ
โอเค
หนูไม่ยอมให้ป้อนค่ะ หนูอยากฝึกใช้เอง อยากฝึกใช้เองแล้ว นี่
ใช้ช้อนตักค่ะ หนูกำลังควบคุมอยู่ค่ะ ไม่ใส่ปากเลยลูก มาผิดทาง
ลุ้นลุ้น โอเค ใช่ ตักอย่างนั้นแหละลูกแต่
มาใส่ปากที่นี่
มันไม่ถูกทางใช่ไหม
อ่า ตักทางนี้ ก็ใส่ปาก
อ
เอามามาช่วยนิดนึง
ืม อืม
Good girl ทางซ้ายไม่ถนัดทางขวาแล้วกัน อ่าฮะ
อ
โน
ื ม แฮปปี้ ถามว่าใครซักผ้า
จะอุ่นๆหน่อย
อืม อร่อย
อื
อื
ม
ม เย่